ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง กรกฎาคม ห้าสาม นะครับ โดยข้อสอบบอกว่าให้เซตของ เอ เอ็น เป็นลำดับของจำนวนจริง โดยที่ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปจนถึง เอ เอ็น n นะครับ จะมีค่าเท่ากับ n กำลังสองคูณ เอ เอ็น สำหรับ n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ถ้า เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ กำหนดมาให้เลยว่าถ้า เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย แล้วลิมิตของ n กำลังสอง เอ เอ็น จะมีค่าเท่าไหร่ ในข้อนี้เนี่ยมันเป็นลำดับที่เขาไม่ได้บอกมาอย่างชัดเจนว่าเป็นเลขคณิตหรือเป็นเลขาคณิตหรือเป็นอะไร เราจำเป็นที่จะต้องค่อยๆสร้างขึ้นมาเอง เรารู้แค่ว่า เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย โอเค ถ้าจากสมการถ้าพี่แบงค์ A เอา n เท่ากับสอง n เท่ากับสอง มันคือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง มีค่าเท่ากับ สองกำลังสองของ เอ สอง นะครับ ดังนั้น เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สี่ เอ สอง ลบ เอ สอง แปลว่า เอ สอง มันก็คือ สาม เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง เอ สอง โอเค พี่แบงค์สลับฝั่งนะครับ เอ สอง ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม ของ เอ หนึ่ง ถูกไหมครับ ดังนั้น ถ้าพี่แบงค์แทนค่า เอ หนึ่ง ตั้งแต่ตรงนี้เลย ว่า เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย ตัวนี้ก็คือกลายเป็น หนึ่งร้อยส่วนสาม ป่ะครับ ใช่ไหม โอเค สรุปนะ เอ สอง คือ หนึ่งร้อยส่วนสาม ถ้า n เท่ากับสามล่ะ n เท่ากับสาม มันก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม มีค่าเท่ากับ สามกำลังสองของ เอ สาม ป่ะครับ เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย เอ สอง คือ หนึ่งร้อยส่วนสาม เอ สาม ถ้าย้ายข้างไปอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้มันกลายเป็น เก้า เอ สาม ลบ เอ สาม ถูกไหมครับ ฝั่งนี้กลายเป็น แปด เอ สาม นะ ส่วนฝั่งนี้ล่ะ มันกลายเป็นถ้าบวกเลขกันมามันจะได้ สี่ร้อยส่วนสาม นะครับ เอ่อ แล้วยังไงต่อ ให้บอกว่า เอ สาม มันมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ก็คือ ห้าสิบส่วนสาม ไหม ย้าย แปด มาตัดนะครับ แปด ตัดไปเหลือ ห้าสิบ โอเค ทีนี้ถ้า n เท่ากับ สี่ มันคือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ เท่ากับ สี่กำลังสองของ เอ สี่ เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย เอ สอง คือ หนึ่งร้อยส่วนสาม เอ สาม คือ ห้าสิบส่วนสาม เอ สี่ ย้ายข้างไปอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ก็กลายเป็น สิบหก เอ สี่ ลบ เอ สี่ ถูกไหมครับ ตัวนี้ถ้าเราทำคอรนอมา มันจะกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ส่วน เท่าไหร่เอ่ย ใช่ไหม สี่ร้อยห้าสิบ ส่วนสาม เท่ากับ สิบห้า ของ เอ สี่ ถูกป่ะครับ เอาสามตัดตัวนี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอา สิบห้า มาตัดอีก ก็เลยกลายเป็น สิบ เอ สี่ กลายเป็น สิบ ถ้า n เท่ากับ ห้า มันยังมองไม่เห็นความสัมพันธ์เลยอะ ลองทำอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ บวก เอ ห้า มีค่าเท่ากับ ห้ากำลังสองของ เอ ห้า เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย เอ สอง คือ หนึ่งร้อย ส่วนสาม เอ สาม คือ ห้าสิบ ส่วนสาม เอ สี่ คือ สิบ เอ ห้า ย้ายไปอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้คือ ยี่สิบห้า เอ ห้า ลบ เอ ห้า ฝั่งขวามือคือ ยี่สิบสี่ เอ ห้า นะครับ ฝั่งซ้ายมือถ้าเราลองบวกเลขทำคอรนอมา มันคือ สี่ร้อยแปดสิบ ส่วนสาม ถูกไหม ถ้า สี่ร้อยแปดสิบ ส่วนสาม พี่แบงค์เอาแม่ ยี่สิบสี่ ตัด อันนี้เหลือ ยี่สิบ ป่ะครับ มันก็คือ ยี่สิบ ส่วนสาม เท่ากับ เอ ห้า ป่ะ อืม มันมองไม่เห็นความสัมพันธ์สักทีเลย ลองเอามาเขียนไล่ดูก่อนละกัน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ตอนนี้เราหามาห้าตัวละ เอ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย เอ สอง คือ หนึ่งร้อย ส่วนสาม เอ สาม คือ ห้าสิบ ส่วนสาม เอ สี่ คือ สิบ เอ ห้า คือ ยี่สิบ ส่วนสาม เราทำอะไรกับมันได้ ลองพิจารณาตามนี้นะครับ ทุกๆตัวเนี่ย เหมือนกับตัวนี้เป็น หนึ่งร้อย ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย ตัวนี้เราทำให้มันเป็น หนึ่งร้อย ให้หมดเลยได้ไหม ลองทำกันดู ตัวนี้คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ส่วนสาม แล้วก็ หนึ่งร้อย อันนี้ต้องคูณด้วย สอง ส่วนสอง จริงไหม มันกลายเป็น หนึ่งร้อย ส่วนหก อันนี้คูณด้วย สิบ ส่วนสิบ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อย ส่วนสิบ อันนี้ต้องคูณด้วย ห้า ส่วนห้า ก็กลายเป็น หนึ่งร้อย ส่วนสิบห้า เอ๋ ตัวเลขข้างล่างเนี้ย มันเป็นตัวเลขที่ควรจำได้นะครับ หนึ่ง สาม หก สิบ สิบห้า หนึ่ง เกิดจาก หนึ่ง เฉยๆ สาม เกิดจาก หนึ่ง บวก สอง หก เกิดจาก หนึ่ง บวก สอง บวก สาม สิบ เกิดจาก หนึ่ง บวก สอง บวก สาม บวก สี่ แล้วก็ สิบห้า เกิดจาก หนึ่ง บวก สอง บวก สาม บวก สี่ บวก ห้า เป็นตัวเลขที่ควรจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์เลยรู้ว่าถ้าเป็น เอ เอ็น สรุปแล้วถ้าเป็น เอ เอ็น เอ เอ็น มันน่าจะเกิดจาก หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n นี่คือ เอ เอ็น ทีนี้ยังไงต่อ เอ เอ็น มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วนด้วย หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n ไอตัวสูตรนี้ยังจำได้ไหมครับ หนึ่งบวกสองบวกสาม มันคือ ซิกมา i i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองป่ะ ไอข้างล่างนี้ ถ้าพี่แบงค์เอามันลงมาแทนค่า มันก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อย หารด้วย n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง ถ้ากลับเศษซ้อนขึ้นไปมันก็เลยกลายเป็น สองร้อย แล้ว n ตัวนี้กระจายออกมาก็คือ n กำลังสองบวกหนึ่ง เอ่อ บวก n ป่ะครับ แต่โจทย์ถามหาอะไรครับ ถ้าเปิดย้อนกลับขึ้นไป โจทย์ถามหา ลิมิตของ n กำลังสอง เอ เอ็น ดังนั้นถ้าพี่แบงค์ทำลิมิตของ n กำลังสอง เอ เอ็น n เข้าใกล้ infinity ก็เลยกลายเป็น n กำลังสอง ลิมิต n กำลังสองของ สองร้อย ส่วนด้วย n กำลังสองบวก n n เข้าใกล้ตี้ ซึ่งก็กลายเป็น สองร้อย n กำลังสองส่วนด้วย n กำลังสองบวก n ลิมิต n เข้าใกล้ infinity จำได้ไหมครับว่าสูตรนี้ยังไง สูตรของลิมิต a คูณ n กำลัง a ไปเรื่อยๆจนถึง infinity ส่วนด้วย b n กำลัง b ลิมิตจะหาไงนะ ถ้า a น้อยกว่า b ตอบ ศูนย์ ถ้า a เท่ากับ b ตอบ a ใหญ่ส่วน b ใหญ่ ถ้า a เล็กมากกว่า b เล็ก ตอบหาค่าไม่ได้ แต่ข้อนี้ดีกรีข้างบนกับดีกรีข้างล่าง มันได้ n กำลังสองเหมือนกันไหม ดังนั้นมันเลยอยู่ในกรณีนี้ปะครับ คำตอบก็เลยกลายเป็น สองร้อย นั่นเอง ข้อนี้นะครับ จุดยากอยู่ที่ว่าใครจะรู้ในการตัดเลขแล้วจะต้องทำกลับมาให้มันอยู่ในช่วง สิบ เอ่อ ขอโทษครับ ในช่วงร้อย ให้ตัวข้างบนกลับมาเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิม แล้วจุดยากจุดที่สองก็คือมองออกไหมว่าไอ้ตัวข้างล่างอ่ะจำกันได้ไหมว่า หนึ่ง สาม หก สิบ สิบห้า มันคือเลขชุดพวกนี้พอดีนะครับ ยังไงลองดูอีกทีนึงข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับ